สุดหล่อสายแว้น
โอ้ยอย่าเกี้ยวกัดได้ไหมนี่กี่โมง ตีสี่ครึ่งดู อย่าเกี้ยวกาด อย่าเกี้ยวกาด เกี้ยวกาดโอ้โหไฮเปอร์เหลือเกินนี่มันกี่โมงเนี่ย ตีสี่อ๋อยังไม่ตี 5เอาไปได้ไป รถยังไม่มีเอาไป โอ้ยไม่ อุ้มเว้ยไม่อุ้มเราจะไม่ มาอย่างนี้เราจะไม่อุ้มเด็ดขาด 1 2 3มาออกแล้ว แล้วด้วย โอ้โหตูดแลบเลยแล้วด้วย ทำอย่างกับแม่ ชีวิตขอแค่ดมกลิ่นแมวหน่อยเถอะแมว
ขายจ้า
ซื้อไหมครับ ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยไอหมาตัวเนี้ยจับใส่ตะกร้าล้างน้ำขายป่ะครับเนี่ย
เอาไปเลย ดื้อนะ
ดื้อนักใส่ตะกร้าล้างน้ำยังครับเนี่ย
ซน ซนด้วย
ล้างน้ำยังครับใส่ตะกร้าตัวเนี้ย
ไปอาบเอาเองไม่อาบแล้วปลดปล่อยแล้วซน
สน
ซนด้วยตะกะด้วย
ใส่ตะกร้าล้างน้ำตะกร้าเป็นที่หนึ่ง
แล้วทำไมพี่ป้อมใส่เสื้อสีชมพู วันศุกร์ดันคู่กับสีฟ้าครับ
เอาเป็นอะไร
แล้วหมาตัวนี้ล่ะคู่กับสีอะไร <laughs> ไป Stream Bike นะครับเผื่อใครบางคนมาใหม่ไม่รู้จักนะนี่เจ้าประจำ Extreme Bike นะครับเบื่อหรือยังครับ จักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันนะครับ วันนี้รวยใช่ไหมครับเลขไหนเด่นเลขไหนดังคอมเมนต์มาได้นะครับ นะฮะบอกสุดหล่อด้วยนะครับ แล้วสุดหล่อซื้อเลขอะไรงวดที่แล้วนี่เฉียดรางวัลที่5ไป10ใบนะครับ แต่รู้ว่าใครถูกนะยังไม่เลี้ยงข้าวผมเลยนะจะให้ประจานเอ้ยไม่ใช่จะให้ประกาศไหมไม่ได้ประจานนะประกาศเลย <laughs> หนึ่งอิ่มหนึ่งอิ่มแหมไม่เลี้ยงข้าวผม <laughs> ซื้อตัดหน้าผมไป <laughs> ยินดีด้วยนะจ๊ะที่รัก <laughs> เริ่มคิดแล้วสิผู้หญิงใช่ไหมพี่ป้อม <laughs> ไม่หลอกไม่บอกไม่บอกอยู่นี่เนี่ยแหละสำนักงานใหญ่นี่แหละ แถมมีคนหนึ่งเฉียดรางวัลข้างเคียงที่1ไปตัวหนึ่ง ไม่งั้นก็นะถ้าเฉียดไป2ตัวนี้วันที่1เลยนะคนเอาไปเอง นะครับ แต่ใครรางวัลที่1ล่ะไม่รู้ เอาที่สบายใจเลยนะ ไป ขี่จักรยานครับ เพราะจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปมีใครด้านหลังไหมพี่ป้อมไม่มองทางนะพี่ป้อมเก่งครับมองดวงดาวแทนจริงๆมองทางมาป้าด้วย เห็นไม่มองในกล้องอย่างเดียว นะหลับตาขี่ได้แล้วนี่หลับตาหลับตาหลับตาแล้วนี่เลยหนีเลยโครม ประมาทมากเลยนะพี่ป้อม ทางตันน้องซอยนี้มันตัน <laughs> ถ้ามีรถจะไปขี่ทำไมจ๊ะ เวลานี้ฟังเสียงเครื่องยนต์ก็ออกเงียบขนาดนี้ แล้วถ้ารถใช้ไฮบริดล่ะ รถไฟฟ้าล่ะ น่าคิดเนอะต้องประเมินความเสี่ยงใหม่แล้ว ใช้เรดาร์หมาครับ รู้แต่ถ้าเมียมานี่จะอยู่ห้องห้องทันทีเลย ถ้าเมียมาใกล้300 เมตรนี่เรดาร์ตรวจหมาครับ <laughs> เรดาร์ตรวจเมียนะครับ ย้อนไปดูได้นะครับ ตอนนี้นะครับเรดาร์ตรวจเมียเช้าเราก็รีวิวอย่างเงี้ยครับขำๆนะตอนเก่าๆแล้วกันเนอะ เมื่อวานก็ ตอนเช้าเลยทำตอนบรรลัยยนต์เลยนะ สรุปว่า น้อง BMC ผม ยังไม่เสร็จครับ วันนี้ไม่ได้เอา BMC ไปลองสนามแข่งนะครับ เวลาก็ไม่มีเนอะพรุ่งนี้ก็ต้องเอานักกีฬาไปแข่งยิงปืน วันอาทิตย์คุณลูกสอบ แล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปซ้อม เพราะวันจันทร์ก็แข่งยิงปืนแล้ววันอาทิตย์ เสาร์พรุ่งนี้ไปซ้อมใช่ไหมซ้อมครั้งสุดท้าย วันอาทิตย์ ลูกสอบ วันจันทร์แข่งยิงปืน วันอังคารสนามปิด เพราะว่าวันพุธแข่ง เอาเหมือนเดิมเลยใช่ไหมพี่ป้อม born to be นะ ไม่ต้องซ้อมแหมระดับนี้ละ เอาเหมือนกับที่ อะไร ที่บางพระใช่ไหมที่อ่างเก็บน้ำบางพระใช่ไหมพี่ป้อมไม่ได้ไปพี่ป้อมติดงาน เป็นไงและคนที่ซ้อมก่อนพี่ป้อม1 วันเป็นไง ควายไล่ขวิดครับ <laughs> เพราะเป็นสนามมอเตอร์คอร์สเขาปล่อยเลี้ยงควายครับบอกมีควายด้วย ดีนะครับที่ไม่มาซ้อมไม่งั้นโดนน้องควายวิ่งไล่ครับใส่ชุดแดงๆปั่นจักรยานควายคึกเลยครับโอ้โห แล้วเป็นไงจบอันดับ9 top 9ฮะ top 10นะครับรับเหรียญ top 10 ไปนะครับขอบคุณการไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับพี่บลูนะพี่บลูนะฮะ ผู้จัดนะฮะผู้เลือกสนามได้สุดยอดมากเลยนะที่อ่างเก็บน้ำบางพระช่วงเดือนกรกฎาคมปี65ที่ผ่านมานะครับ ส่วนกลับมาปุ๊บนี่ รถแบบสภาพแข่งเสร็จนี่ผมยังคงความหล่อด้านหน้าครับด้านหลังไม่มีใครถ่ายเลยครับเละยันหัวเลยครับ <laughs> แบบแช่น้ำขี้โคลนเลยครับ <laughs> แต่สนุกมากจริงๆคือไม่เคยขี่สนามเปียกเลยครั้งแรกในชีวิตเลยที่ขี่สนามเปียก บอกว่ามันมีความมันมากใช้ทุกเกียร์เลยเสือภูเขานะฮะ ทุกเกียร์จริงๆนะฮะเพราะว่าสนามมันจะลื่นโคลนนะฮะแล้วก็มีความหนืดสูงนะฮะแล้วเวลาลื่นทำไงปั่นไม่ไปครับแดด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 อยู่ที่ <laughs> ดีนะเนี่ยที่ได้น้องโอนะครับ อมรเทพ ยุวบุตร นะฮะ อมรรัตน์ยุวบุตรแหมผมเปลี่ยนชื่อน้องอีกแล้วเป็นอมรเทพเลยนะเรียกจนติดปากอมรเทพเอาไหม <laughs> อันดับ10ของประเทศไทย1 ใน 10ประเทศไทยนะครับปั่นนำ จับฉลากกันอยู่ใกล้ๆกันอยู่แถวหลังบอกน้องขึ้นหน้าไปเลยขึ้นหน้าเสร็จหายเลยโอ้โหอะไรวะแป๊บเดียว ขึ้นอยู่ ถ้าไม่ได้น้องนำหน้านี่พี่ป้อมจมขี้โคลนแน่นอนนะฮะ เพราะเห็นหลายคนปั่นนำมาเนี่ยหาลายไม่ถูกผมก็ไม่รู้ลายเพราะไม่ได้ซ้อมนะ สนามโคลนที่เขาบอกลายคือร่องที่มันลึกที่แบบขับแล้วรถมันจะทรงตัวได้ดีมันจะไม่ล้ม เพราะถ้าคุณไปผิดลายปุ๊บเนี่ยผมเห็นเลยข้างหน้า ออกไปก่อนผมปุ๊บเจอขี้โคลนเฮ้ยเอาไงวะชะลอ มองซ้ายมองขวาพอจอดปุ๊บรถจมโคลนไปครึ่งล้อแล้วไงอ่ะ มันก็จะล้มใช่ไหมเอาขายันขายันขาก็จมโคลนไปยันเข่าเลยแล้วเป็นไงยกขาขึ้นมาหายครับ รองเท้าหายครับงมหารองเท้าต่อ <laughs> โดนผมแซงเลย <laughs> ถ้าออกสตาร์ทคนแรกสงสัยผมไม่รอดครับจมโคลนครับไม่รู้ลายครับดูใครไม่จมใครไม่รอดแล้วก็จำไว้โค้งนี้ลงตรงนี้นะอย่าลงผิดนะลงผิดเดี๋ยวหล่อโอ้โหก็ยังรอดมาได้นะครับ <laughs> โอเคสบายใจอย่างเอง หงุดหงิดมาหนูอยากแหมเมื่อกี้อยากจะตีจริงๆเลยนะฮะ คนเขาอ้วกไว้วิ่งแต่วิ่งไปดม เยแกก็เมาแย่คุยไม่รู้เรื่องแค่นี้แกก็ hyper สุดยอดแหละฮะ ค่อยดีมันหน่อย จับแปรงฟันเลยยิ้มฟันหน่อยสิ ยิงฟันฟันขาวแล้วฟันหนึ่งขาวไหมคะยิงยิ้มมายิ้ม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 มีความสุข <laughs> ยิ้มแบบมีความสุขอี ถ่าย the dog the dog <laughs> โอเคแค่นี้แล้วกันครับเบื่อผมบ่นยัง <laughs> ก็เป็นตอนเก่าๆครับที่รีวิวไปหาดูเอานะครับ อยู่ใน YouTube แล้วครับทำมาได้ไงไม่รู้500กว่าตอนแล้วเนอะ คนติดตามก็ไม่มีเลย <laughs> คนติดตามน้อยกว่าทำนะแข่งกันไหม แน่จริงให้คนติดตามมากกว่าผมดิผมทำได้มากกว่าคนติดตามอ่ะ <laughs> หาคนติดตามถล่มผมเยอะๆสิครับจะได้ถึง1,000 คนจะได้หารายได้เป็นค่าขนมให้ยูจิโอบ้างนะครับกดไลค์กดแชร์บ้างนะครับ จะได้มีค่า
ไปนอนเถอะลูก นี่มัน 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะบ่าเอ้ยบ่าไปนอนไปมันทำไมมันนัวป๊าป๊าวันนี้เป็นไร ขาดความอบอุ่นเหรอลูก ลูกแต่ละคนนู่น นี่ก็เฝ้ามาม้า นี่ก็เฝ้ามาม้านี่ก็เฝ้ามาม้านี่ นี่ก็เฝ้ามาม้านี่ก็เฝ้ามาม้า แล้วนี่ใคร นี่ลูกป๊าป๊าอันนี้ลูกป๊าป๊ายายบะลูกป๊าป๊า ดูไม่หลับไม่นอน คนอื่นๆเขาเข้ากรงหมดแล้วไม่ยายบะมันนัวป๊าป๊า 3 ทุ่มครึ่งแล้วนอนดึกไม่ดีนะหนูน้อย อะไรฮะใครถูก ชอบนี่ไม่ใช่ไม่ชอบฟังเสียงนี่ บ่าเอ้ย อ้าวจะเอาอะไรจ๊ะ
ประจบป๊าเอา หนูเจ้าอะไรลูกเอาเนื้องามงับหัวแม่ เจ้าอะไรหนูเจ้าอะไรลูก หนูเจ้าอะไรครับวันนี้ทำไมมัน ติดป๊า